Living life every day, late at night, not okay.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หกสิบเก้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ทางช่องก็จะได้ไปหาพระดีๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากกับทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เกจิดังหลายท่านร่วมปลุกเสก อย่างเช่นหลวงพ่อจง หลวงปู่ทิม วัดช้างให้ หลวงปู่เอี่ยม วัดป่า และเกจิอีกมากมาย เนื้ออัลปาก้า สภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะ เนื้ออัลปาก้านะคะ ด้านหลังก็สภาพดีนะคะ สำหรับเหรียญรัชกาลที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับเหรียญเก่าๆ สวยๆ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโต ออกวัดเทพากร กรุงเทพ เนื้อทองแดง สภาพเดิมๆ พิธีปลุกเสกดีมากนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดิมๆนะคะ สำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังค่ะ สำหรับเหรียญสมเด็จโตสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจกับราคาเบาๆก็จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูพินิจธรรมนุรักษ์วัดพินิจธรรมจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองแดงรมดำสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพเดิมๆนะคะส่วนมากนะคะเหรียญเก่าจะอยู่รวมๆกันก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะคะที่ผิวเปิดนะคะ แต่สภาพเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะ สำหรับเหรียญเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็รีบเลยติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกองวัดระเบาะรุ่นแรกจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ อันนี้ก็จะเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ สภาพดีนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกองเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื้อทองแดงสภาพสวยมากปลุกเสกพิธีดีมากน่าเก็บน่าสะสมเลยนะคะสำหรับเหรียญสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะเห็นไหมคะด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมค่ะ สภาพผิวนะคะวิ้งอยู่เลยนะคะ รวมๆแล้วสวยไปหมดนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะคุ้มค่ากับความสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อทองแดงสภาพล้างผิวมาแต่เหรียญไม่สึกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกัน ค่ะเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญสภาพล้างนะคะล้างผิวมานะคะ แต่ว่าเหรียญไม่สึกนะคะ ด้านหลังค่ะเห็นไหมคะ อาจจะเปื้อนอะไรนะคะเจ้าของเดิมก็เลยล้างผิวมานะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสภาพล้างผิวเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อคูณนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปลปลุกเสกพิธีใหญ่มากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะเจอแล้วนะคะเมื่อก่อนก็จะเยอะแต่เดี๋ยวนี้หายากนะคะไม่ค่อยจะเจอนะคะสำหรับพระชัยหลังช้างนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังก็จะเป็นพปลนะคะด้านหลังก็สวยนะคะเดิมๆเลยค่ะ สำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างเดิมๆสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อทองใบวัดอบธมจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีเนื้ออาปาก้าสภาพสวยมากนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองใบนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทองใบสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่สภาพสวยนะคะสวยสมบูรณ์นะคะสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ ล็อกเก็ตสมบูรณ์นะคะไม่มีกระเทาะนะคะ น่าใช้มากเลยนะคะสวยๆแบบนี้ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สมบูรณ์นะคะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่เพ็งวัดบ้านละทายจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้อนวะหน้าทองคำต่อโค้ดหมายเลข สามสิบหก ด้านหลัง สภาพสวยเดิมเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสวยทั้งเหรียญสวยทั้งหน้าทองคำนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะสมบูรณ์มากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ผิวพื้นเหรียญก็สวยนะคะหน้าทองคำก็สวยค่ะ สวยโดดเด่นเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ นี่ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ ก็จะตอกหมายเลขด้านหลังนะคะสามหกนะคะ สำหรับเหรียญปู่เพ็งวัดบ้านละทายหน้าทองคำเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ค่ะคุ้มมากเลยนะคะกับเหรียญสวยๆหน้าทองคำนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ปกใบมะขามรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อโค้ดเลขหนึ่งไทยด้านหลังสภาพเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับปกมะขามเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยนะคะก็จะเป็นรุ่นแรกของวัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรนะคะสำหรับปกเนื้อทองแดงนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะเล็กๆนะคะกระทัดรัดห้อยน่ารักนะคะสำหรับ องค์นี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวยค่ะ สำหรับปกมะขามสวยๆเดิมๆหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทององค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ เมตตาบารมีสูงน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่ววัดโคนอนกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต่อโค้ดด้านหลังหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกน่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสภาพสวยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะสำหรับปิดตานะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังก็สวยนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ สำหรับปิดตาเนื้อชินตะกั่ววัดโคนอนสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจกับผ้าสวยๆเดิมๆก็จัดไปเลยค่ะสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธเก่าไม่รู้ที่สภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่านะคะแต่ไม่รู้ที่นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธเก่านะคะไม่ทราบที่นะคะสวยนะคะสำหรับชิ้นนี้เก่ามากค่ะ ด้านหลังค่ะ ไหมคะ สำหรับรูปหล่อพระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดรู้ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาสามร้อยเบามากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโฉมวัดเขาปัทวีจังหวัดอุทัยธานีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนื้อสำริดรุ่นแรกสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะ รูปหล่อก็จะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมเลยนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ ผิวไม่เปิดนะคะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังค่ะ ค่ะ จะตอกตัวเลขนะคะกับตอกโค้ดนะคะใต้ฐานนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโฉมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะท่านใดกำลังหาก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆกับพระสวยๆสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักกรอกกระไหลทองเลี่ยมพลาสติกเดิมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะเดิมๆจากวัดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ถือว่าองค์นางกวักข้างในยังสวยนะคะเพราะว่าเลี่ยมเดิมๆจากวัดนะคะพระไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็จะคงความสวยนะคะเลี่ยมเก่าเดิมจากวัดค่ะ สวยเดิมนะคะไม่ว่าจะใช้หรือว่าบูชาค้าขายนะคะสำหรับนางกวักนะคะดีมากเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ วัตถุมงคลน่าใช้ทุกรุ่นเลยนะคะดีหมดค่ะค่ะสำหรับนางกวักหลวงปู่ทิมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้มากเลยนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตัวพอเลี่ยมพลาสติกหลวงปู่เย็นวัดสะเปรียนจังหวัดชัยนาททำจากก้านธูปพันสายสิญจน์ปิดทองสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ก็จะเดิมๆจากวัดเลยนะคะสัญลักษณ์ของหลวงปู่เย็นก็จะเป็นตัวพอนะคะ สวยเดิมๆนะคะเลี่ยมจากวัดเดิมๆค่ะ สำหรับตัวพอหลวงปู่เย็นสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆ สี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเม็ดเงินพดด้วงสมัยรัชกาลที่สี่ดูง่ายหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เม็ดนี้ก็จะเป็นสภาพที่ใช้มาบ้างนะคะ นี่ค่ะ แต่ถือว่าเก่ามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สมัยรัชกาลที่สี่เก่ามากเลยนะคะ ค่ะแท้ดูง่ายนะคะสำหรับเม็ดนี้นะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูได้นะคะหรือว่าจะนำไปเลี่ยมห้อยก็สวยนะคะ ค่ะ เด็กๆบางคนยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเม็ดเงินเดิมๆสภาพใช้ชิ้นนี้นะคะก็จะอยู่ที่แปดร้อยค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บไว้เยอะๆสะสมไว้เยอะๆก็จะสวยมากเลยนะคะสำหรับเม็ดเงินนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อมีวัดม่วงคันจังหวัดอ่างทองเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดด้านหลังและใต้ฐานสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะ สวยนะคะสำหรับ หลวงพ่อมีนะคะวัดม่วงคันนะคะ ค่ะองค์กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะจะต่อโค้ดด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะต่อโค้ดด้านหลังนะคะก็จะมีจังหวัดแล้วก็ชื่อวัดบริเวณใต้ฐานนี้นะคะนี่ ค่ะสวยเดิมนะคะด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับหลวงพ่อมีวัดม่วงคันสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะคุ้มค่ากับความสวยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หลังยันนูนท่านเจ้าคุณนอปลุกเสกสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สภาพดีนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะสวยมากด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ วัดศรีละขันธ์นะคะ สีสันสวยนะคะเป็นสีใสลุ้งเลยนะคะสวยเดิมค่ะสมเด็จสวยๆค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ มียันนูนนะคะ สำหรับสมเด็จวัดศรีละขันธ์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะขึ้นชื่อว่าสมเด็จสวยๆนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังยันหลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองจังหวัดสุพรรณบุรีขนาดบูชากว้าง สองจุดห้า นิ้วสูง สามจุดห้า นิ้วสภาพสวยสมบูรณ์นะคะน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะกับพระสวยๆแบบนี้ นี่ก็จะเป็นสมเด็จองค์ใหญ่นะคะ ถ้าท่านใดชอบก็นำไปเลี่ยมเก็บตั้งโชว์ได้นะคะสวยนะคะสวยสมบูรณ์ไม่ค่อยจะเจอสมเด็จชิ้นใหญ่ๆที่สวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะส่วนมากก็จะเจอบิ่นหักนะคะแต่องค์นี้สมบูรณ์มากนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยสมบูรณ์นะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับสมเด็จสวยๆเดิมๆ ขนาดบูชานะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะกับสมเด็จองค์ใหญ่ๆนะคะสี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกไม้เขยตายหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานกรุงเทพสภาพสวยเดิมๆนะคะดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ประหลัดขิกนะคะถ้าท่านใดชอบก็จัดไปนะคะทางช่องก็จะแบ่งราคาเบาๆนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ ดูง่ายนะคะ สำหรับปลัดขิกนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งเก่า ยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าท่านใดชอบก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆ สำหรับปลัดขิกเดิมๆ สวยๆ ปูเมฆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งสวยนะคะ สวยเดิมนะคะ ถ้าใช้มากๆก็จะสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นตะกรุดชุดห้าดอกนะคะ ดอกใหญ่ถักเชือกสีลายนะคะ ดอกเล็กก็จะมีจานอักขระทั่วสี่ดอกเลยนะคะ สวยนะคะ เส้นนี้ก็สมบูรณ์มากนะคะ เชือกร้อยสมบูรณ์ค่ะ ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ ค่ะ ดอกใหญ่ก็จะเป็นสีสันแบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะ ลายสวยมากค่ะ ถักเชือกนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กก็จะมีทั้งหมดสี่ดอกนะคะ เชือกสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีอีกสองดอกนะคะ ถือว่าสมบูรณ์ครบทั้งเส้นนะคะ สภาพนำไปใช้ได้เลยนะคะ เครื่องรางของขลังนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งเก่า ยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยเดิมนะคะ ครบเส้นค่ะ รับไปก็ใช้ได้เลยค่ะ สำหรับตะกรุดครบชุดห้าดอกสวยๆนะคะ ไม่ทราบที่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็ใช้ได้เลยนะคะ สมบูรณ์ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ